โอเคครับทุกคน สวัสดีครับด้วยทุกคนอยู่กับผม Khunkhao เหมือนเดิม และวันนี้เราก็มาเล่น
กับแบ็คชิป
เกมอาร์ วี กับ Black Sheep นะครับผมหรือพ่อผมเองนี่แหละครับผม
เฮ้ยอย่าบอกสิ
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่นโหมดปกติกัน ก็ไม่ใช่ rank หรอกเพราะว่า rank เราอยู่คนละชั้นกันเกินไป เลยเล่นไม่ได้เพราะงั้นมาเล่นโหมดปกติกัน โอเค จะเป็นไง let's go ไปกันเลย
พอไหวพอไหว
ผมเนี่ยอดีต rank คอนนะ
ไอ้ยะ ผมก็อดีตแรง แพลตินัมนะ
คอนหกดาวอ่ะ ก็ไม่สูงมากหรอกแต่เอาไว้เป็นหลักประกันได้
โอ้ไปหมดแล้วครับ
ขอเล่น mage เกมนี้ขอเล่น mage
เล่นเมด
ก็คาเฟนี่อ่ะ
เอาใครเล่นป่า
อุ้ยแวนจะป่า
เอา ไหนเมดไหนไปดิเมด
เดี๋ยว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 คุณเขาเล่น mage เอง
เอ๊ะเล่นอเลนดีไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยอเลน
เดี๋ยวเล่นอ่าเป็นอะไรดีอ่ะ
เฮ้ยทำไมไปเลนนั้นอ่ะ
เออ งงแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
มาเล่นป่าก็ได้ปะ
ไม่ไม่ไม่เออ
เอ้า
อ่า งั้นเดี๋ยว
เล่นป่าให้
อ่า เข้าป่าก็ได้
คุณแบ็คชิมจุป่าให้เองนะครับโอ้จะอเลนซะหน่อยมีคนแย่งไปละ
แล้ววันนี้มาอยู่กับซาต้า ดูซิว่าวันนี้จะบินขึ้นหรือเปล่า <laughs>
เดี๋ยววันนี้ ฝันยับยับเลยนะครับวันนี้
ลุยกันเลย let's go
ฝั่งนู้นมีใครเนี่ยนาคอสอลิสอ่าอลิสตัวป่วน
อุ้ย บัตเตอร์ไฟของพ่อโลตันแล้วเหรอ
บัตไฟครับ โลทองนี่บอกให้
เฮ้ย โล่ทองก็ไม่ใช่ไว้ใจได้ทุกคนนะครับ
มันก็ไม่แน่ของนี้ดูที่ฝีมือครับ
นาคอสเขาก็ไม่รู้สิว่าเอาเรื่องหรือเปล่า
โอ้อเลน
อย่างหนึ่งเลยคือพ่อต้องระวังคิกซี่เกมนี้ กับอลิส คิกซี่กับอลิสแต่พ่อควรระวัง
เฮ้อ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  จะสู้ไปด้วยกัน เฮ้ยทางนู้นฝั่งนู้นไม่มีใครป่าเลยเหรอ
จงต้อนรับ
ฝั่งนู้นไม่มีใคร
มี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 นาคอส
การกลับมาของข้า
นาคอสป่า
อืม
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้โห
ปราบศัตรูให้สิ้น
อุ้ยแล้วเราก็จะโดนเดินชนขื่อเนี่ย
I will finish what I started.
อุ้ย อยู่น่ากลัวอยู่นะ บินยากและเกมเนี่ย มีคิกซี่อ่ะ
The wind cometh!
โอ้ย มันก็แรงกว่าเราอีกเจ็บหนัก
The wind cometh!
นะครับผมเก็บบัตรเข้านะครับ
ดูตัวมันโอ้โห
ใจเย็นๆนะครับ
เจ็บหนักอ้าย
My wings grant my people and I
นี่แค่ต้นเกมเนี่ยมันแรงกว่าเราอีก
hope.
ตัวอะไรก็ไม่รู้แรงจัดเลย
ซีรีส์เขาไม่มีเรื่องสีเข้า
ไม่หรอกมันสามารถฆ่าเราได้ถ้ามันมี skill แค่ skill หนึ่ง skill สองมันก็ฆ่าเราได้แล้ว แถมฝั่งนั้นมีลินดิสอีกลินดิสก็ไม่เป็นตัวละครที่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
The event.
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เฮ้ยลินดิส เฮ้ยสวยอยู่สวยมาก มันจะไม่ไหว จะตายอีกแล้ว เฮ้ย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  อุ้ย
สีฟ้า สีมาแล้วนะครับ จะเก็บบัตรใช่ไหม
เรียบร้อย
These chains
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ skill โอ้ยจะตายนี่เดี๋ยวจะตายพ่อต้องลงมาช่วยล่างนั่นแหละจริงๆอ่ะเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกือบได้แล้ว เอ้ยเอาเอามังกรก่อน
นะครับเดี๋ยวจะตกใจหน่อยนะตกใจ
ขอร้องมังกรก่อนมังกรก่อน
I will
เอองั้นพ่อลงมาเอามังกรด้วยกันดีกว่าแล้วเดี๋ยว ไม่สิพ่อต้องลงไปช่วยเขาข้างล่างมามาก่อนของเขา จะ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 เวลสี่ละแต่รอก่อน
An enemy has been defeated.
สวยงาม
โหดเกิน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอก่อนพ่อมันมันเห็นมันเห็นพ่อในพุ่ม เพราะว่ามัน
No mountains are too high to climb.
วาง skill หนึ่งไว้ มันเลยเห็นพ่อ และนาคอสมาด้วย ระวังนะ ดักพุ่มแน่เดี๋ยวดักในพุ่ม ลองขอมี ulti ก่อน
The wind
ขอเช็คคลิปให้ก่อน ไม่มีเงินเลยเนี่ยโดนแย่งเงินไปหมดเลย ยังยังยังนาคอสเขารอเรานาคอสอยู่ในนี้แน่
high above
เฮ้ยไม่อยู่ไม่อยู่นาคอสไม่อยู่ เฮ้ยเอามังกรเลยมังกรเลยจังหวะนี้
แป๊บนึง
หรือเปล่า
เคลียร์คลิปก่อน
งั้นขอฆ่ามันให้ได้หมดแล้วกัน อุ้ยบินบินว่าวทุกคนขอโทษทุกคนขอโทษโอ้ยแล้วมันจะตายเพราะอลิสเหรอโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
มีคนเข้า
รอรอรัดรอรัดมัน และเพื่อนเราน่าจะไปโซนแถวมังกรบ้างนะ
เดี๋ยวคือของพี่ปลาครับไม่ต้องมาละ มีเข้านะครับ
My wings grant my people and I
เดี๋ยวไม่เลยพอ
แต่ทีมเราเนี่ยมีซีเนียลก็โอเคนะ เดี๋ยวรอบินก่อน
An ally has been defeated.
โอ้โห ซีเนียร์ไปช่วยน่าจะบินไปช่วยบนได้แล้วเมื่อกี้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่เราต่อไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหกระตุกโอ้
Now, the wind cometh!
เอ้ยจะได้แล้วเมื่อกี้บินว่าวเองทุกคน คือมันชอบโลกตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรคนเรามันมีผิดพลาดได้เพราะงั้นก็เริ่มใหม่ได้ตลอดแล้วเมื่อกี้เน็ตก็แบบโอ้โห
ช่วยวินดีกว่า
บินเข้าพุ่มดีไหมเข้าป้อมเลยเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โหจะตายก็ไม่ตายโอ้โห จะพี่จะตายก็ไม่ตายอะพี่โอ้โหคิกซี่อีกโอ้ เอ้ยช่วยด้วยเกือบตายโอ้นาคอสอีกโอ้นาคอสมันจะมาเคลียร์กลางก่อนโอ้ชีวิตชีวิตของนกตัวหนึ่ง
No mountains are too high to climb. The wind cometh!
ชีวิตนกน้อยมันเศร้าซะเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
ได้อยู่สวยงาม เมื่อกี้อย่างน้อยก็พามันกลับบ้านได้แล้วกันส่งมันกลับบ้าน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คืออย่างน้อยเราฆ่า มันไม่ได้ก็
Those who are high above
พามันกลับบ้าน แล้วเดี๋ยวจะตายคู่นะพ่อ
do not hear the cries of the abandoned.
ถอยก่อนถอยเลยเดี๋ยวจะตายคู่กัน เมื่อกี้ก็กะว่าน่าจะบินได้แล้วแต่ระยะมันไม่ถึงอ่ะทุกคน โอ้ซีเนียลโอ้
I will finish what I started.
เฮ้ยปิดเดี๋ยวเดี๋ยวไป ปิด
ติดอันนี้เด็กผี
เฮ้ย
อันนี้เด็กผี
ไอ้น้อง
You have defeated an enemy.
เฮ้ยมาดิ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 เฮ้ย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 
เข้ามานะ
ไป
ได้อยู่ได้อยู่สวยเฮ้ยสวยงามโอเค
Defeated. Ultimate. สุดท้ายก็มีจุดจบ
ช่างมันทุกคนเราตายแต่ว่าอย่างน้อยเพื่อนก็ได้คิวนี่แหละ คือหน้าที่เรา support ซะที่ไหนเราเราเล่น mage ต่างหากเฮ้ย ก็นะ
ถอยครับถอย
เฮ้ย อเลน
Destroyed a tower.
เฮ้ยตัวมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอเลนอะ
ผมข้ามมังกรเอง
โดน buff มาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าโดนปรับสมดุลเนี่ยหรือโดน nerf เป็นแน่เนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะโดน nerf นะแต่เหมือนมันไม่ nerf เลยอะ ผมรู้สึกงั้นอะว่าเลนเหมือนไม่ nerf เลย
เด็กเด็กเด็กผี
พ่ออย่าพ่ออย่าเอา creep กลางนะขอ creep กลางนะผมขอขอต้องการต้องการ creep มากต้องการเงินมากตอนนี้ร้อนเงินจัดเลย ดูสิโอ้โหเงินอันดับที่สี่ของทีม อ้ายคิกซี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่มีใครเอาป้อมได้หรอก
Your tower has been destroyed.
หมายถึงเอาป้อมกลางไม่มีใครเอาได้ เฮ้ย
This is the source of mayhem.
วู้
เป็นอย่างนี้นะ
แปะ ขึ้นบนเลยพ่อขึ้นบนเข้าเลยใส่เลยก็ได้เดี๋ยวเขาตามขึ้นไป ตามมาแล้ว บอกให้เข้าเข้าเลยนะพ่อ ป้อมเหลือนิดเดียวเอง เฮ้ยไม่เอาดีกว่ามันนาคอจะเล่นเฉยๆรอหาจังหวะใหม่ก่อน รอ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 เราต้องรอรอ
No mountains are too high.
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเขาลงล่างหมดเขาลงล่างหมดเราต้องลงพ่อ เขา
ลงไป
ซีเนียล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยจะตายโอ้ตายแล้วโอ้ ภูเขาจะตายพ่อช่วยด้วย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไหมน่ะได้ไหมน่ะได้ไหมทุกคน ได้ได้ด้วยอ้าวแล้วพ่อโอ๊ย
โอ้ยตายครับ
เฮ้ยแต่พ่อได้ใช่ไหมเมื่อกี้
อืม ได้สองคิวครับ
เอออย่างนั้นก็ดีพ่อโอ้ยแต่มันไม่มีใครเอาป้อมกลางได้เลยอ่ะเอ้ยป้อมบนอ่ะ
Cannot
ใครก็ได้เอาป้อมบนให้หน่อยแล้วเมื่อกี้เกือบตายทุกคนฮู้ เกือบตาย
The wind is at my command.
เดี๋ยวรอบินรอบิน เรามีปีกก่อนเรามีปีกก่อนเรามีปีกก่อน
เอ๊ะทำไมไม่ไปเคลียร์ข้างบนเลย
ไม่หรอกคือมันมันก็ถามจริงเหลือไว้ทำไมป้อมเล็กนิดเดียวกระจิ้งเดียว
เดี๋ยวเก็บรับก่อนนะครับ
เลือดป้อมเล็กกระจิ้งเดียวทิ้งไว้เอาไว้ทำไม เดี๋ยวรอบินตรงนี้แหละ
โอ้
จะบินตรงนี้แหละ
เล่นทำไม ไม่เก็บไม่ได้
มันต้องสู้ได้นะจริงๆแล้วมันต้องสู้ได้
อืมไม่ได้
My wings grant my people.
โอ้โหทุกคน ระยะไม่ถึงแล้วก็
แค่คนเอง
ปีกหักเรียบร้อยแล้วถอยเลย พ่อขึ้นไปเคลียร์บนให้หน่อย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry เราหิวทุกคน carry เราโอ้ยเกือบตายเกือบตายแต่ได้อยู่ เฮ้ยไม่ใช่ว่าได้หมดนะได้หมดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปซ้อน
No mountains are too high to climb.
โอ้เสียดายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหม เฮ้ยเกินไปนะ
ระวัง Dark Slayer ให้
โอ้ยเกือบตาย เฮ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ โอ้โอ้ จังหวะนี้ตายอ่าตาย <laughs> แล้วเขาฆ่าแบบโดยดี พ่อพ่อเงินนำลินดิสพ่อเอาได้อยู่พ่อพ่อฆ่าลินดิสได้ เฮ้ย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 พ่อ
Enemy bloodbath.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ carry ได้
An enemy has been defeated.
คืออย่างน้อยอ่ะถ้าเราตายอ่ะ
โตโยต้าแท็กซี่
ถ้าคืออย่างน้อยถ้าเราตายถ้าเพื่อนได้ก็โอเคนะก็ไม่อนาถพอเท่ากับว่าเราตายแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
โอ้ย เอาให้ได้เอาให้ได้เล่นเล่นเอาให้ได้
เอ้ยเออได้
จริง จริงออกอะไรบ้าง
shutdown เรียบร้อยเงินมันเยอะกว่าใครเพื่อนด้วยโอ้โห อาเลนเล่นอะไรอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เล่นคี ผมเขาเคยเจออาเลนที่เล่นแบบ เล่นอาเลนเวทอะเวทแบบเวทล้วนอะ
ต้องการกำลังเสริม
แต่ผมเล่นอาเลนผสมไหม
ตลกดี
มันน่า เล่นให้ดู
I will finish
ต้องดัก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 เกมนี้ดักดักก่อน
I started.
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอา
เข้าป้อมเดี๋ยวไปเคลียร์ป้อมนะครับ
สวยแล้วก็
ผมเอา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 
ทำไม ทำไมมีแค่ carry กับ mage ที่มาเอา dark เนี่ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใครก็ได้ช่วยด้วยมาช่วยกันเอา dark เลย เออ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวจะบินนะจะบินตรงเนี้ย
ด้วย
ทุกคนคราวนี้ผมเชื่อว่าผมไม่พลาดแน่ผมไม่พลาดแน่ผมไม่พลาดแน่ผมไม่พลาดห้า stack ครับห้า stack ครับห้า stack ครับได้หนึ่ง kill ไหมอ้ายแม่ง
Defeated.
เมื่อกี้ห้า stack โคตรสวยทุกคนแต่ไม่ได้สัก kill
กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไป
แล้วก็ไม่ได้ฆ่าด้วยอย่างน้อยเพื่อนคนก็ได้ฆ่าตัวอื่นหนึ่งตัวเมื่อกี้กาจะได้ซูก้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทุกคนผมบินขึ้นนะแต่ผมว่าผมยังไม่แรงพออ่ะ และไอ้นี่ชิ้นนี้ออกทำไมไม่ต้องออกออกอ่า อากอนี่เลย
An ally has been defeated.
มันฮอตอยู่ตรงนี้เหรอวะเนี่ย
ถ้าขายชิ้นนี้ไปจะเป็นไง
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เออ
ได้นาคอสก็ดีแล้วเอ้ยเอาคิกซี่เลยพ่อเอาคิกซี่
พุ่มไม้ด้วย
คิกซี่ได้
An enemy has been
สวย พ่อ
อืม
defeated.
ยำกระหม่อมยำกระหม่อมเออยำกระหม่อมเหรอ แค่ยำกระหม่อมมาเองไงน้องฆ่าพี่ยังไม่ได้เลยเออแต่มันฆ่าได้เนี่ย หาว่ามาฆ่าเราไม่ได้
Who are high above do not hear
รอรอรอ
cries of the abandoned.
โอ้โห โอ้โหแต่ที่ไหน
เฮ้ย รอมันหน่อย ฆ่าคุณพี่ <laughs> ชอบอะชอบชอบชอบ รอรอ
My wings grant my people and I hope.
รอมา เนี่ย มันดักอยู่แถวบับแดงแน่มันจะดักอยู่แถวนั้นอ่ะพ่อระวังให้ดีนะ
เดี๋ยวคิดว่า
นั่นไงว่าแล้วมันอยู่แถวนั้น นั่นไงอยู่สองตัวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นลินดิส
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอลินดิสเนี่ยมัน
No mountains are
ไม่เป็นไรพ่อสู้ไม่ได้เฮ้ยเกือบ อุ้ยเกือบตาย ได้นะพ่อได้อะ เอ
An enemy has been defeated.
อ เฮ้ยเกมนี้พ่อมาฮะเกมนี้พ่อมาปกติถ้าพ่อเล่นตัวนี้เกมไม่
You have been defeated.
พูดจาวะ
อีกแล้วพ่อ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 เอามันได้ไหมตอนนี้พ่อเงินนำที่สุดในกลุ่มแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็น
เขาออกทารอนกันด้วยเหรอพ่อบัตเตอร์ไฟอ่ะ
เออเนี่ยแหละ
ไม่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 
สูตรพิเศษ เชื่อเหอะ
พ่อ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 เล่นพ่อเล่นพ่อถ้าพ่อจะออกโอ้โหพ่อพ่อไม่ออกขวานเหรอพ่อจะได้หนาหนา
มาแล้วครับเล่นหนัก
เล่น damage เลยเหรอ
เล่น damage หนัก เถอะ
เผื่อเอาไว้รอดอ่ะกันกันไว้อ่ะเผื่อตายอ่ะ
ไม่รอดละ
คือหมายความว่าถ้าพ่อเข้าไปปุ๊บพ่อจะกลายเป็นระเบิดพีชีพเลยทุกครั้งนั้นเนี่ย
แต่เราแต่
เฮ้ยไม่ดีนะเราจะเหลือกันสี่คนประมาณนั้นอ่ะถ้าหรือสี่สามคนประมาณนั้นอ่ะ พ่อน่าจะต้องรอดนะในไฟอ่ะและคือคุณเขาก็ไม่ได้หนาด้วย นะขาเรา
เปลี่ยนไม่ทันแล้วมั้งเปลี่ยนทัน
ทันสิทันทันทัน เฮ้ยบินได้ไหมบินได้ไหมอยากบินมากเลยคราวนี้อยากบินมากแต่ว่าบินไม่ได้ไปไม่ได้
An ally has been defeated.
ได้ไหม ขอบินเลยละกันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
Ultimate.
เฮ้ยจะจะตาย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนทุกคน
Enemy ultimate.
ทุกคนทุกคนทุกคนเห็นอะไรนะมัน
I will finish what I start.
มันมานะ เฮ้ยเก็บมันไล่เก็บมัน ไล่มัน ไล่เก็บเฮ้ย
The wind cometh!
เออได้สวย
เยี่ยม
เฮ้ยไล่กันตั้งสามคนแล้วเฮ้ยนาคอสนาคอสจ้านาคอสจ้า นาคอสจ้านาคอสจ้ามาหาพี่หน่อยวู้
Cannot be
โอ้ย
Been defeated.
ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ อยู่
You have defeated an enemy.
เรือตาย
ตายคู่พ่อตายคู่ตายคู่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วตายคู่เลย
โอ้ยป้อมล่างป้อมล่างเสียนะ
มันคิดว่ามันสวนเราได้ปะจังหวะนี้กูจะสวนจังหวะนี้กูจะสวน
รวมตัว ได้เลย
โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ป้อมล่างก่อนนะ
Boomstick เลยดีไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล่น Boomstick เลยดีกว่า
ขอเคลียร์ป้อมล่างก่อนนะ
เกมนี้มีสองคนสามคนที่ตึง คือพ่อแล้วก็ แล้วก็อลิสแล้วเอ้ยไม่ใช่อลิสอลิสที่ไหนพ่ออาเลนแล้วก็ คาเฟนี่
เดี๋ยวขอ
ส่วนคนที่ไม่ตึงคือผมนี่แหละทุกคนกะว่าเกมนี้จะมาแบกสุดท้ายกลายเป็น
แป๊บนึง
<laughs> พ่อนี่แบกซะได้
เล่นอยู่เล่นนะดูอยู่นะ
ถ้าจบเกมนี้ต้องยกเครดิตให้พ่อแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจังหวะ
An ally has been defeated.
นี้เข้าไปแล้วครับแล้วก็
Bloodbath.
เฮ้ยพ่อข้างบนข้างบน ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นอะไรอยู่ข้างบน
Your team has destroyed a tower.
พ่อพ่อจะเข้าเห รอ
Those who are high above
Shut down.
พ่อเข้าเหรอ
not hear the cry.
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ยเสียดายปีกอะเมื่อกี้แบบมันหนีไปได้ทุกคน แต่เคลียร์คลิปก่อนเฮ้ย เฮ้ยพ่อป้อมเห รอ
Your team has destroyed a tower.
วู้ เฮ้ยพ่อเล่นดาบแดงแล้วพ่อซื้อดาบแดงแล้ว
My wing.
พ่อซื้อดาบแดง
ครับ
ชนะก็ไม่แปลก
An ally has been defeated.
ตายโดนใครไปแล้วโอ้โห เฮ้ยพ่อ
ผมเขาว่าเขาต้องต้องขอตัวฟาร์มเอ้ยขอแมลงสักตัวนะพ่อเอาไปฟาร์ม ไม่ใช่เอาไปฟาร์มหรอกคือจะได้มีเงินนั่นแหละ
เดี๋ยวซื้อเกาะก่อน
ดู ดูเงินตามแบบอนาถจัดเลยฆ่าใครก็แค่แทบไม่ได้
ได้ซื้อแบบไหน ซื้อเกาะก่อน ซื้อแบบนี้ว่า
จังหวะนี้แหละผมต้องเกิดจังหวะนี้ก็ต้องเกิดจังหวะนี้ก็ต้องเกิด รอมาแล้วพี่รอวันนี้มานานแล้วไอ้น้องวู้
Enemy.
แล้วก็กลับแล้วจ้าไม่อยู่แล้วอ่ะ
เป็นไฟเป็นไฟ
เกือบ เฮ้ย
An ally has been defeated. Enemy double.
โอ้ยไอ้ย่ำกระหม่อมเนี่ย
ใครยังสมอง
เนี่ย ฟิกฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมมั้งเนี่ยอะไรนะไอ้แพนด้า
เป็นได้
พ่อรู้ใช่ไหมว่าฉายามันชื่อว่าฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม
เหรอ
ใช่ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมแล้วมันเอาฟิก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกอร์มาเนี่ยใช่มาเอาฟิกเกอร์มาเมื่อกี้มันย่ำกระหม่อมเฉยๆไม่ได้ฟิกเกอร์ เนี่ยหายคู่เลยอุตส่าห์วับกับ ไอ้แพนด้าเนี่ย พ่อพ่อไปเล่นแพนด้าได้ไหมนาคอสไม่ต้องเล่นมันเงินมันก็น้อยถ้าพ่อฆ่ามันได้พ่อก็ shutdown ถือว่า shutdown แพนด้านะ
โอ้ยอลิสอลิสเหรอ เคลียร์ เดี๋ยวไปฆ่า
เอาอลิสหน่อยเอาอลิสหน่อยคือ
สเลเยอร์ดีกว่า
เอาประมาณแบบเขาว่าเกมเนี่ยเอาอลิสไม่ก็เอาซูก้าแค่นั้นแหละ ก็โอเคแล้ว
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
อู้ พ่อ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 เอาเลยพ่อเลยเอาเลยเอามาเลย เอาเลยเอาเลยพ่อไปดิ
ผมทำ
เดี๋ยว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 เขาเข้าเขาเข้าต่อ ตอนนั้นตอนนี้โอเค พ่อแพนด้าเลยแพนด้าเลยแพนด้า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 ไปไหนแพนด้าโอ้
An enemy has been defeated.
อยู่ไหนเขาได้อยู่ไหน
แพนด้าไปแล้วพ่อ
The wind is at my
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทุกคนช่วยกันโอ้โห เรียบร้อย
No mountains are too high to climb.
สิบแปดวิอันติ รอก่อนโอ้ย
รวมตัว
เฮ้ยพ่อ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 ได้ไหมพ่อได้ไหม
An enemy has been
เฮ้ย พ่อรอดด้วยแฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
Tower has
โจมตี
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลับ
been
ถูกโจมตี
พ่อ ตีบ้านเลยตีบ้านเลย
สุกะ
ไปเล่น
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย จังหวะ นี้แหละ
Those who are
จังหวะนี้แหละผมต้องเกิดผมต้องเกิดจังหวะนี้ผมต้องเกิด
Your team has destroyed a tower.
โอ้เมื่อกี้กดอันตีไม่โดน
โจมตีบ้านศัตรู
วู้บินแล้วจ้าถอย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 จังหวะนี้มันเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วไม่ไหวมันไม่ไหวไม่ไหวกันหมดนะไม่ไหว
ถอย
เฮ้ยไหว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 ใครว่าไม่ไหวทุกคนไหวอยู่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 ได้อยู่เรียบร้อย
เฮ้ย
Ally has been defeated.
ไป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 ฮะน้องจบบ้านกัน
ลงแล้วมั้งผม
จังหวะนี้แหละผมต้องจบผมต้องสวนผมต้องสวนผมต้องสวน ผมต้องฆ่าให้ได้วู้ ว้าวฆ่าได้เรียบร้อย
You have defeated
ตาย จะตายโอ้ไม่ไม่ไม่เอา
An ally has been defeated.
โอ้รอด
Enemy double kill.
โอ้ย นี่ทำไมไปตายกันหมดอ่ะ
My wings grant my people die.
เหลือผมคนเดียวอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปฆ่าบัฟก่อน ไม่เอาแล้วมั้งเต็มเต็มไม่เงินตึงแล้วนี่
I will finish
แล้วก็รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์เพราะมี flicker อย่างเงี้ยเมื่อกี้โอ้โห
I started.
จังหวะเมื่อกี้โคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีบไปกันป้อมก่อน
ว้ายไม่อ้าย เสียดาย พ่อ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 เอามันได้นะจริงๆแล้วพ่อเล่นแบบหนึ่งหนึ่งกับซูก้าได้เลยอะ แล้วเดี๋ยวเขาเข้าตามพ่อไม่ต้องกลัว
No mountains are too high.
รีบไป กันป้อมก่อนรีบไปกันป้อมก่อน
เขาว่ามัน ใช่เอาป้อมกันป้อมก่อน
Your tower has been destroyed.
การป้อมกันก่อนทุกคน เฮ้ยลิฟก็ดันมา
The wind is at my command.
เอาฟอร์สการ์ดมาเลยดีกว่าจะได้เข้าแล้วออกได้เลย
These chains
เกมนี้พี่จะเล่น damage ล้วน
cannot keep me down.
ทีมมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นไม่ต้องออกตอบโต้แท้งก็ได้ ข้อข้อขายของชิ้นสุดท้ายแล้วออกเป็นอันนั้นได้ไหมกอเกิดอะนะ เออกอเกิดนะขอร้องเชื่อพี่เขาเชื่อพี่เขา
อืม
My wings grant my people
เป็นชุดกลาง
กอเกิดอะพ่อ
and I hope.
ดัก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 เกมนี้ดักเกมนี้ดัก
รวมตัว
โอ้โหเห็นแล้วเห็นจนได้แล้วเหรอเห็นจนได้แล้ว ห้าสไปเกอร์จ้าถอยจ้าจ้า
Enemy ultimate.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry เรา carry ดันบ้าน carry ตีบ้าน อู้
Super creep จะถูกปล่อยไปยัง
เฮ้ยจบได้แล้วน่ะจบได้แล้วน่ะจบได้แล้วน่ะ carry carry ไปจบแล้ว carry ไปจบแล้วทุกคน carry ไปจบแล้ว
Enemy has been defeated.
carry จบบ้าน carry จบบ้าน carry ตีบ้าน carry ตีบ้าน carry ตีบ้านเรียบร้อย
Has been defeated.
ตี
โอ
ตอนจะรีกับตีบ้าสิ
้
เราต้องสู้ไฟตรงนี้
เฮ้ยเมื่อกี้มันมาหมดเลยนะไม่มีใครกลับไปบ้าน เพิ่งมากลับบ้านมาไม่กี่ตัวเองเออเพิ่งรู้ตัว
เพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัว เราต้องรอมันไว้ก่อน ที่จะได้อลิสเชียว
โอ้เกมนี้ซาตาไม่เห็นเท่เลย แต่อย่างน้อย ยกเครดิตเกมนี้ให้กับป่าของเราแล้วก็อาเลนแล้วก็ carry ของเราคาเฟนี่แล้วกัน
โอ้ยเครีได้ เอ็ม วี พี ไปครับอันนี้
แล้วพ่อมีส่วนช่วยให้เขาได้ kill ไง ทุกคนอ่ะทุกคนมีส่วนช่วยให้เขาได้ kill กัน ก็ช่วยช่วยกันนั่นแหละไม่ต้องว่าใคร
ฆ่าไปห้าตัวตายไปฆ่าตายห้าช่วยเจ็ด
เหนือกว่าใคร เนี่ยอย่างน้อยผมก็ kill ได้หกตัวนะก็ตึงอยู่นะทุกคน
โอ้ แต่ซีเนียลนี่เก่งนะช่วยสิบห้านั่นน่ะโอเค
มันตัวมันโกงว่ะ <laughs> จริงๆแล้วตัวมันโกงอยู่แล้วมันเลย
สุกะอืมสุกะค่าเยอะแล้วเนี่ย
ช่วยเยอะ อยากรู้ว่าพ่อออกของยังไงอือหือ meta ใหม่ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
meta ใหม่ครับทุกคน <laughs>
ของแรง เดี๋ยวผมจะเล่นเล่นให้ดูนะครับ
จริงๆแล้วอ่ะอ่า
ขอบคุณครับ
นาคอส
ฝากติดตามไปชิปด้วยนะ บ๊ายบาย
จริงๆแล้วเนี่ยนาคอสมันมีหลายช็อตนะที่เล่นพลาดอ่ะเยอะมาก
อืมนักคอร์เป็นนักโคตรเก่ง
ใช่ ใช่นาคอสไม่ค่อยเก่งโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe และถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ยกเว้นตัวที่ผมยังไม่มีผมก็ยังไม่เล่นนะ <laughs> โอเคทุกคนไปละบ๊ายบายเจอกัน